โคโรล่า cross ไฮบริดนะครับ ติดตั้งพรม ห้าดี ตัวหนังไมโครไฟเบอร์เกรดพรีเมียมพัดนะครับผม หนังสีดำเดินด้ายสีแดงพร้อมกับใยดักฝุ่นสีดำนะครับ ตัวนี้ภายในจะเป็นเบาะหนังสีดำภายในจะเป็นโทนดำทั้งหมดนะครับ ลูกค้าลูกค้าเลือกเป็น พรมหนังสีดำเดินด้ายสีแดงนะครับผมติดตั้งโดยช่างเล็กเหมือนเดิมครับผม